แดงนะครับ วันนี้เรามากินหมูกระทะนะครับที่เชฟหมูกระทะทางเลียบทางรถไฟ หลังจากวันนั้นเราชิมไป2 วันติดร้านเขาก็มีรสชาติอร่อยครับคนเยอะดีชุดใหญ่ก็จะมีหลายอย่างก็มีเบคอน ราคาไม่แพงครับ น้ำจิ้มก็มี2อย่างนะครับอันนี้ไม่เผ็ดอันนี้เผ็ด แล้วแต่จะกินผสมกันก็ได้ ที่แน่ๆเราจะมาดูตอน PM 2.25 นะครับ
25นะครับ
เอาเครื่องมาดู ว่าหมูกระทะมันจะขึ้นไหม ปึ๊บ ที่ศูนย์นะครับ เราจะวัดดูว่ามันขึ้นไหม ครับอันนี้37นะครับ42ถ้าเรามาใกล้ๆหมูกระทะ43ครับ จะขึ้นมานิดหน่อยนะครับ หมูกระทะไม่เป็นผลนะครับกินได้ครับปลอดภัย เอาออกไม่เป็นนะครับแดงนะครับ หมูกระทะ แดงลาเลยครับ ไม่ต้องเอาไกลๆนะครับ พวกหมูกระทะเป็นผลครับ พอเราใกล้ใกล้จะใกล้ๆนี่ไปด้วยเดี๋ยวเราวัดใหม่นะครับเดี๋ยวลองพักนึงนะครับ เมื่อกี้เราไปจ่อใกล้ไปครับ อากาศตอนนี้ pattaya ปกตินะครับ44มาเที่ยวได้ครับสบายๆ ก็จริงๆแล้วหมูกระทะครับก็ค่า PM 2.5 เนี่ยมีผลแต่ว่ามันแค่ใกล้ๆครับผมแค่ลองเครื่องเฉยๆอร่อยครับทางรถไฟจากเขาน้อยเลี้ยวมา ประมาณ200 เมตรก็จะเจอครับก็ใช้ได้ เยี่ยมเยี่ยม